สวัสดีค่ะพี่น้อง
จับเหลี่ยม
วันนี้ ฉาบแล้วนะคะ
มึงมึงเพิ่นจับเหลี่ยม
อันนี้เพิ่นจับเหลี่ยม
สุดยอดเลย นี่อันนี้คือจับเหลี่ยม
อันนี้เสากะ ก็ออกมา แล้วก็จับเหลี่ยมมืออื่นเพิ่นก็สิฉาบ แล้วก็สิเฮ็ดประตูจ้ะพี่น้องจ้า บ่ ทางนี้เพิ่นบ่ทันได้ฉาบ อันนี้เพิ่นฉาบแล้ว ฉาบแล้ว เห็นบ่ หัวเสา อันเทิงๆเพิ่นก็สิใส่ลวดหนามขึ้นไปอีกไหมพี่น้อง สวยไหม
สวยไหมฉาบแล้วนะครับ
รอให้แห้งก่อนถึงจะรู้ว่าสวยไม่สวย
อันนี้บ่ท่านฉาบ อันนี้เพิ่นจับเหลี่ยมแล้วนี่จับเหลี่ยม
กับเหลี่ยมไว้พรุ่งนี้เพิ่นกระฉาบ
กะสิ อันนี้กะสิเฮ็ด
จับเหลี่ยมหัน
อืมกะสิเฮ็ดไหมโชว์โชว์ครับผม
จับเหลี่ยมเด้หัน แมนจับเหลี่ยม จับเหลี่ยมแล้วก็ฉาบ
เห็นปะ
เห็นบ่สวยงาม สวย ข้างบนนั้นเราเราก็จะใส่ลวดหนามขึ้นไปอีก เพราะว่าไม่ให้คนปีน เขาก็สินี่ที่เพิ่นฝังอันนี้ไว้เนาะ อ่าใส่เหล็กไว้เขาก็สิใส่ลวดหนามขึ้นไปอีก นะคะพี่น้อง สวยงาม นี่ก็เป็นหม้อไฟของเขาเขาเฮ็ดห่างเสาไฟหลายอยู่เด้อพี่น้อง
เฮ็ดเพื่อไว้
อืมเพื่อไว้เพื่อเพิ่นเฮ็ดถนนถนน
เออ
แต่ว่าเพิ่นก็สิบ่เฮ็ดเข้าไปในบ้านเฮาหรอกวะ
เพราะ เพราะว่าเดี๋ยวเพิ่น กาสิมีโครงการ อาจสินี่นี่ไงเป็นสาวนะเพิ่นจังเฮ็ดถนนสงทางนี้
แต่ทางในบ่ทันได้ฉาบจ้ะเพิ่นที่ฉาบมื้ออื่น มื้อนี้เพิ่นฉาบทางมูลลูกเอิ้นเฮ้ย ลูกเอิ้น เพิ่นฉาบทางนอก
มีประตูเพิ่นจับเหลี่ยมจับแฮะ
ประตูเพิ่นก็จับเหลี่ยม จับเหลี่ยมบ่แม่นจับเหลื่อม นี่พี่น้องนี่ จับเหลี่ยม จับเหลี่ยมประตู จับเหลี่ยมนี่ทางในบ่ทันได้ฉาบ ข้างในยังไม่ฉาบ ที่ฉาบมืออื่น อะไรคะ
เดี๋ยวมาให้แม่
เอา อันนี้ไม่กวาด ที่เราซื้อมาเหรอ
ไม่กวาดเพิ่น
ไม่กวาดเพิ่น
ว่าไม่กวาดช่างเพิ่น
<laughs> กวาดสร้างเพิ่นนี่พี่น้อง
เห็นว่าเพิ่นจับเรียงแล้วเพิ่นก็จังสิสาบ
แมนนี่ฉาบให้มันเต็ม ทั้งทั้งในเพชรบ่ได้โชว์จ้ะเพชรเอ่อเพชรคืออั่นฉาบให้มันเรียบเลย
มึกนี่นี่ระวังเตะเลยนะลูกมึกมานี่
อันนี้ไฟหน้าบ้านมันขาดก็เลยให้เพิ่น
มานี่ไปไปนั่งมา
ให้สร้างมาเฮ็ดให้
ดูนี่มานี่มานี่
ให้สร้างมาเฮ็ดไฟให้ ช่างผู้ชำนาญด้านหลอดไฟ <laughs> ไฟหน้าบ้านเพชรมันบ่ติด
ไงเราก็นะ
ใส่เจ้ายี่ให้เราใส่อันไหนทั้งพี่ว่าแม่นบ่ อันนี้ อันนี้เล็กเที่ยวมาเฮ็ดอันประตูจ้ะพี่น้องจ้ะ นี่นี่เดี๋ยวอะไรลูก
เออพาหนูไปฉีดนักเรียน
เออ เดี๋ยวแม่ดูช่างทำไฟก่อน นี่
หนูทำหนูหน่อย
นี่เหล็ก เหล็กเอามาอัน เหล็กเอามาอันเฮ็ดประตูพี่น้องถ้าเบิ่งประตูเพียน้ำกันเด้อเพียไปซื้อเหล็กเพียว่าแต่มันถึกๆมันก็บ่ถึกมันก็ เพียตั้งงบไว้ เพียตั้งงบไว้ อ่า
แม่ทำไมไม่
หมื่นหนึ่ง มันบ่พอนี่
ทำไมไม่ให้ใกล้เหล็กอะ
มันจะตำเหล็กแล้วเลือดจะออก นี่อันนี้เพชรก็สิเอาไว้เฮ็ดประตู แล้วบัดนี้มันสิมีอันยังบ่นี่ยังบ่ได้เอาสั่งอ่าอิหยังนะ อืมอันไม้ที่มากั้นกั้นแหมจ้ะพี่น้องจ้านี่
ดำเลย
ดำเลยแล้วนั่นแหละ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีด้วยสิคะ ทำสวยๆ หนูเลิกเรียนแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ยิ้มหวานให้ป้าๆน้าๆหน่อยสิเลิกเรียนแล้วอ่ะไหนยิ้มหวานยังไง หวานแล้วเหรอน่ะ เอามาเฮ็ดเดี๋ยวมาเบิ่งประตูเพี้ยน้ำกัน
แม่จ๋า
จ้า มดอย่าไปใกล้นะลูก เพชรเพชรตั้ง เพราะว่าอันเพชรตั้งไว้หมื่นหนึ่งมันมันบ่พอมันนั่นมื้อเช้านี้เพชรไปสั่งของมันก็หมื่นแล้วเนาะพี่น้อง มันมันก็หมื่นแล้วมันก็หมื่นกว่าแล้วทีนี้ ทีนี้ก็เหลืออีก เฮาอยากได้สวยๆเฮาก็ต้อง
อยู่เตียง
ตอนแรกว่าถ้าอันเฮ็ดประตูแล้วแล้วถ้าอัน อ่า งบเฮาเหลือเฮาก็สิเฮ็ด อันทั้งข้างนี่ดึงลวดหนามแหมพี่น้องว่าสิดึงลวดหนามบัดนี้ มันเกินงบก็เลยต้อง หยุดพักโครงการเฮาไว้ก่อน มีเงินเฮาก็จั่งเฮ็ดใหม่เนี่ย ดึงอันลวดหนามนี่แหมเพว่าสิดึงดึงลวดหนามจากนี่ไปนี่เพย้านคนคนมันลวงจ้า เออ ปั่นรอแม่ก่อนพยานคนมันลวงเขามาทางนี้แม่นบ่ล่ะพี่น้องเดี๋ยวอันตาหน่อยว่าอันเดี๋ยวข่อยสิพาอันเอาอัน ก้นหลุมเอาอันอันเสาอันนี่เสาอันนี้ใส่ไว้ก่อนซั่นแล้วก็หาอิหยังมาอัน หาอันกิ่งไม้หาหยังล่ะพี่น้องมาโปะๆไว้ก่อน อ่าพอจะให้คนเขาลวงบ่ได้แม่นี่แม่เพราะว่ามันเป็นอันนี้เนาะมันเป็นปล่องเนี่ย มันเป็นช่อง อะสิ ตอนแรกเพว่าถ้าเกิดว่าอ่าอ่างบเราเหลือเราซื้ออันลวดหนามมาขึงเนาะเฒ่าซั้นนี่มันผัดเกินก็บ่เป็นหยังจ้ะพี่น้องเราก็ เราก็จั่งเฮ็ดเอาใหม่จ้า เราก็จั่งเฮ็ดเอาใหม่รอบหน้า นี่อันนี้ก็ ฉาบมื้ออื่นเพิ่นสิฉาบมื้ออื่น เพแฮ่งอยากให้เห็นพี่น้องเห็นประตูเร็วๆอยากให้พี่น้องเห็นประตูนำแพ เพก็อยากเห็นคือกัน <laughs> นี่เพิ่นก็สิฉาบมื้ออื่น จับเหลี่ยม ทางนอกเพราะว่าเพโชว์ทางนอก ทางในเพบ่โชว์เพเฮ็ดอันเต็มฉาบให้มันเต็มเลยแหมค่ะพี่น้องคะ ว่าสิซื้อสีมาทาก็ คือสิบ่ได้ทาดอกรอบนี้ ไว้ก่อน เอาเท่าที่จำเป็นก่อนเนาะพี่น้อง เอาเท่าที่เรานี่เอาไว้นี่ก่อน มันก็นี่นี่แหมนี่แหมเนี่ย นี่พี่น้องเห็นบ่มันลวงได้มันมันไปทางใดก็ได้แม่นบ่ล่ะนะมันเข้าไปหั้น
ไม่ลงเลย
มันก็เป็นสัดเป็นส่วนเนาะพี่น้องมันก็เป็น
ไปทางซ้ายกัน
มันก็เป็นดูแข็งแรงดูปลอดภัยไปไปในระดับหนึ่ง
แม่ไปทาง ขวา
ไปลูกไป
ไปทางขวา
จ้ะไปเลย นี่มันก็ดูพอเดี๋ยวเราก็สิใส่ลวดหนามขึ้นไปเพราะว่าบ่ใส่บ่ได้ดอกพี่น้องเที่ยคนปีนขึ้นมันก็เข้าได้คือเก่าใส่ลวดหนามเพื่อความปลอดภัย เนาะค่ะเพื่อความปลอดภัยของเราบ้านเราอยู่นอกทุ่ง บ้านเราอยู่นอกทุ่งเราต้องระมัดระวังเป็นพิเศษล่ะ ก็คือพี่น้องว่าแหละร้อยพ่อพันแม่เราไม่รู้ว่าใครเป็นยังไงเดี๋ยวนี้ขี้ขโมยบ้านแพมันหลาย มันมันขโมยของ มันขโมยของมันบ่ได้ขโมยแค่นิดๆหน่อยๆเดะ ของแพแฮ่งหลายอยู่หลังบ้าน ทางพู้นก็สิฉาบ แล้วก็เฮ็ดประตู ประตูก็กว้างอยู่เดะพี่น้องสี่เมตร สูงสองเมตรห้าสิบ นี่ล่ะ แต่ว่าถ้ามาเบิ่งประตูเพนำกันเด้อพี่น้องเด้อประตูเพงามงามเด้ ประตูเพตาฮักคือหยังนี่ <laughs> เพออกแบบเอง
ไม่
อัน หลอดไฟผุ
มาดูช่าง
เฮ็ด เฮ็ดหลอดไฟจั่งใด บ้านหัวแต่ได้สี่ปีหนึ่งหลอดไฟ
มาดูช่างห้าวแผ่นดิน
ผุแล้ว
ช่างห้าวแผ่นดิน ช่างห้าวยังก็ช่างห้าวแผ่นดิน
ไม่
มันนั่น อิหยังก็ มันจักมือจักชั่วโมงสองหมื่น
อิหยัง
สองหมื่นชั่วโมงสองหมื่นชั่วโมงเป็น
สองหมื่นชั่วโมง ช่างห้าวแผ่นดิน
มันว่าสองหมื่นชั่วโมง
แม่มาเร็ว
มาดูช่างฮาวแผ่นดินครับวันนี้
หลอดไฟ
มาซ่อมไฟ
หลอดไฟมันนี่ไหม
ยักเดี๋ยวผมโมโหเลย
มันมันได้จักชั่วโมง
ว่าสองหมื่นชั่วโมง
บอกว่ามันได้สองหมื่นชั่วโมง
โอ้ แสดงว่ามันครบกำหนดมันแล้วซั่น
สองหมื่นชั่วโมงมันเปิดเขาจะเวลาเขาเปิด มือละสองชั่วโมงก็บ่
เปิดไฟเรื่องปิดเลยดิ
เปิดไว้ลืมปิด
มันก็ของแม่น มันก็บวกไปเท่านี้
สร้างมาเฮ็ดไฟให้
มันบ่ทนทอนพวกบาลานดอก
อืม
เพราะว่าเพชรเปิดตรงยามมื้อคืนเพชรต้องเปิดแหมพี่น้อง
บวกลบคูณหารแล้ว
มันก็สิ
อ๋อหรือ
ไปนะ
ถ้าเกิดเขาสิผลิตอันใหม่มา
จ๋า
ใน
ให้หนังเนาะ
นั้นมีมีอายานอวกาศ
เขาเฮ็ดเพื่อ
จ้า
เพื่อได้ขายใหม่ดิ
อืม
นู่น
อืม คันซั่นเขาก็บ่ได้ขายแหล้วเนาะ คันบ่เสียจักเที่ยก็ได้
มัน
อืม
เนี่ยเนี่ยไปชนเหล็กนะลูก
แม่
โอ้
จ๋า
ย มันจำได้ดิ จำได้สิ
ประตูรั้วบ้านเรากำลังเป็นรูปเป็นร่างแล้วค่ะ
หมานี่สิบปีไม่ลืมเจ้าของนะ
มึงมา อันนี้ นี่นี่หมานี่นี่สองตัวนี่ไข่ต้มไข่ตุ๋นตะกี้เป็นหมาเพิ่นเด้พี่น้อง
อ๋อเรื่องของกระโดดจังได๋ เออคันเลี้ยงโดดนี่คือจัง
ตะกี้เป็นหมาเพิ่น
นี่
ตะกี้เป็นหมาช่างไฟนี่
ของใครเนาะ อันนี้น้อยๆแหมเฮา
มันนี่เพชรไปเอาเพิ่นมาเลี้ยง
เฮานึกว่าหมาผู้อื่นที่แรกมันนั่ง มันนั่งแนมเฮาเนาะ
นั่นเห็นนะเพิ่นเว้าเลี้ยงหมา
อ้อบิดมันจำมันจำมึงได้บ่ดีว่าซั่น
เพิ่นเว้าเลี้ยงไข่ต้มไข่ตุ๋น
ลองเอิ้นมันก็ได้ซั่นบ่ได้เอิ้นว่าไข่ตุ๋นไข่หยังเด้ เอิ้นชื่อเก่ามันแหล้ว
มาเลยดิ
มึกมึกมองมองซั่นมันแล่นหูหลูบมาบาดโดด กอดโดดโอ้
มึงไม่บอกบอกไง
บ่
มันก็สิคิดว่าเจ้านายจำกูได้ว่าแค่นั้นดิ
ไป ไปก่อนนะคะพี่น้องมื้อนี้มาอัปเดต
โอ้บอกมาจนน้ำตาสิไหลเนาะแต่ว่ามันมันยังมันยังจำได้ไหม
มา มาอัปเดต รั้วเราให้เบิ่งเดี๋ยวมื้ออื่นถ้า
ลองมันจำมันบ่ได้เด้อบัด
อ่า ถ้าประตูเป็นรูปเป็นร่างแพรก็สิอัปเดตให้เบิ่งให้พี่น้องเราเบิ่งอีกเนาะค่ะ
สองตัวนี้แล่นไปแกงหางไปไปสิเลียมัน
ขอบบุญขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้ครอบครัวเรา
วางเงิน ไอ้ วาง สองสามอาทิตย์นี่แหละ
ขอบคุณหลายๆจ้า สวัสดีค่ะ